แต่บุญวาสนาของเพของมัน
สองสองแปดสี่ได้ว่าทุกคน
ครับผม
แม่นแม่น ตัวใดก็ต้องให้คือกัน
ครับ
ให้คือกันหมด
ให้คือกันเบิด
เออเพื่อนเพื่อนรอชมอยู่กับบ่ผิดหวังกับ
เราไปกับไปเรียนกับบ้านไป ก็อยู่แต่น้ำกับแม่ผมเนี่ย เราก็ล่ำไปเรื่อยไม่ได้จ้างเราไป เบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันนะครับเมื่อคืนเมื่อนี้นะครับเนาะ บรรยากาศเศร้าๆนะครับเนาะ เขาต้องมีลูกทีมเนี่ย
ลองเพลงลองได้เบิด
รถความจำดีเพลงรับรองเลยไม่ต้องมึงงานศิลปะ ความจำศิลปะ
มีงาน
อ๋อก็เต้นคิวดี คนที่จังหวะในหัวใจแม่น
นี่แหละ
ลีลา
เอาเรื่องลีลาของต้อยไปเรื่อยๆครับครับ
ไอ้ต่อยลอยลัน
ครับมีงานมีการก็ขอเชิญนะครับเด้อล้างถ้วยล้างซ้ำทุกงานครับขอจะเป็นเงินครับผมจัดให้ได้เบิด แต่ว่าช่วงนี้ประจำอยู่ต้นย่างไงครับอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว ครับผม ชบชบชบเพื่อนอ่ะลีลา
เที่ยวขนาดเที่ยวขนาด
ไปฮอดกับบ่มีหยังมากมายก็คือแห่หางอโบสถ์แล้วก็มีรำถวายเพลงหนึงแล้วก็รำถวายพันประเวท
เมื่อยแล้ว
แขกลงมาแล้วก็เป็นพิธีให้ขึ้นห้อง ครับผม
จึงเดินทางออกไปพร้อมกันเท่เดียวนะครับ บรรยากาศไปน้ำกันนะพี่น้องจะเสียบต้นเงินร่วมกันไปนะครับเนาะ
อ่า นำทางนำนำทีมโดยเสียงหวนครับนี่
ครับ
เสียงหวน จัดผ้าจัดเลยครับเมื่อนี้
ครับเรื่องบรรยากาศเสียบต้นเงินไปน้ำกันครับ
ครับบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
จักหน่อยครับจะได้เดินทางนะครับเนาะ
ครับจังไงก็จะเดินทางนะครับก็อีกแป๊บเดียวครับเพราะว่าผู้คนมาทางไกลเพิ่นกะ
ครับ
อยากพ่อผู้ครับแต่ว่ากะทางสองยังครับนี่หนึ่งเก้าครับ โอ้ ร้อยใบครับลอตเตอรี่มีร้อยใบนะครับเด้อครับแต่ว่าผมม่วงมีสองคันรถครับมื้อนี้ครับประตูอีกหนึ่งคันรถ ครับผม หลากหลายครับเพราะว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูย่างข้าวเหนียวหมูย่างก็มีนะครับเด้อพร้อมรับประทานครับ ครับนางล่ำกามีสามนางสี่นางแล้วครับมื่อนี้ สู้สู้ว่าท่านพนาครับยกโม่บอกแล้วพนาสู้สู้ บรรยากาศช่วงเศร้าๆนะครับเนาะ
อันอันนี้เสียเขาไปหาปูไปไงบ่นี่เพิ่นสิไปแห่หา
ไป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 ยก
ก็เขาเอาไปบริจาคไปคัดแล้วคุณจังสีจังไหน
คัด คัดเจียไปถวายกันก็เอาขึ้นไป
ครับเอาเสียเอกได้จัดมาแล้ว
ครับครับ
อ้าวเอาแล้วครับ
โอ้มีวิธีที่สองเพราะว่า
อะไรพวกกับเสียเอกคักๆแบบ
เอาไปเลย
แต่อยู่ในรูปปฏิวัติ
ให้เพิ่นลงมา
เออ อันนี้เพิ่นลงมาเขาจะขึ้นไป เออแล้ววันนี้ปัจจัย
เพิ่นก็ขึ้นไปถวายเงิน
ไปถวายรถแล้วก็จะอันนี้มาไหม
ครับครับครับ
เนี่ยมาตามผู้เนี่ยผู้เนี่ย เนี่ย โทรมาแต่โทรไปหาเนี่ยล่ะเสียเอกเสียเอกเนี่ย
อันนี้เป็นตัวเลขของเสียเอกนะครับเด้อครับอย่าว่าถึงมาแล้วเสียบ่บอกครับหนึ่งเก้า
เออ
ศูนย์หก หกศูนย์เสียเอกชัดเจนเลยครับ
มีแต่หกศูนย์ได้ค่ะพี่น้องศูนย์หกเสียเอกบ่มีค่ะมีแต่ศูนย์หกค่ะ
ครับเสียเอกได้มั่งไว้เลยครับเด้อครับ การออกตัวนี้ศูนย์หกหรือว่าหนึ่งเก้าเสียเอกนี่เป็นเศรษฐีเงินล้านอีกแล้วครับ
โครงการคนละครึ่ง
ครับโครงการคนละครึ่ง
ครับ
ครับ อันนี้นะครับเด้อครับอันนี้เป็นตัวเลขของเสียเอกเพิ่น
สิบ สิบเก้า
อ่าหนึ่งเก้าครับตัวเดียวต้นๆครับผม
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งซื้อกลับไปกลับมานะครับ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งใครจะลืมไปพิจารณาเลยครับ
เสียจวนมาแล้วเสียจวน เสียจวนมาแล้วเสียจวน
อ่าเสียจวนมาแล้วครับเสียจีอ่าผู้ใจบุญมาแล้วครับอ่าโอเคครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับนะ อันนี้เป็นตัวเลขอยู่ทางหัวครับ รีบเฝ้าไปจัดครับ เดี๋ยวจะมาท่าน
คนละครึ่งกระปูเลยเห็นเด้อ
โครงการคนละครึ่งนะครับนี่โครงการคนละครึ่ง
ครับผม คนละครึ่ง
ครับมีอีกตัวหนึ่งครับที่ เอฟ ซี ก็คือได้ยินผู้บอกนะครับเนาะว่าอ่าเลขเก้าให้หันให้ให้หันหางขึ้น
ครับแม่น
เลขเก้าตอนจริงจะหางทะลุดินแม่นว่า
แม่นครับ
กับหางหางขึ้นนะครับเด้อหางสี่ขึ้นฟ้า
ครับผม ใครอยากรวยไปจับด่วนนะครับเนาะอยากรวย
ครับ ใครอยากช่วยครับอยากได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลต้องไปกับทั้งหอครับกับเฝ้าไปจัดด่วนครับ ศูนย์หกหกศูนย์นะครับเด้อ
ศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ ครับนี่ครับผู้ก็เคยท่วงทะเบียนรถยินคือกันว่าท่านสีอยู่ดิกับเสี่ยเอกเพิ่นอ่าทะเบียนรถตู้เพิ่นคือกันเพิ่นเลยไปจัดหนักเลยครับท่วงมาตรงประเด็นเป๊ะเลยครับ จัดเลยครับจัดเลย ศูนย์หกหกศูนย์นะครับเด้อตัวหนึ่ง
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะครับที่มารับชมรับฟังนำกันนะครับเนาะ
อ้าว สวัสดีครับเสียสวัสดีเศร้าหายคิดถึงจังหน่อย
ครับผม
เออเดี๋ยว
พบกับผม
เอฟ ซี ถามหาหลายเสี่ยจวนไปทางไหนท่าน
ได้ให้ตัวดีอยู่เด้
ไม่เห็นเสี่ยจวนหลายมือแล้วท่าน
เอา มือนี้มายังรอเลย
มันก็รอคู่มือตัว
พระเอกเกาหลีพระเอกเกาหลีนี่เนี่ย
เลยรอกู
เออก็เออ
ครับ ครับเอาหายคิดถึงไปครับเห็นหน้าเสี่ยจวนเพิ่นไป
ครับ มีแนวทางไปครับมื้อนี้
ครับ เออ
จะให้ตัวดีแน่นอนละมือเนี่ยได้แน่นอน
มื้อนี้ได้แน่นอนเอ
มือนี้ได้แน่นอน
ครับ
อ
แต่ว่าช่วงเวลาใดต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้
เออกดรอไว้รอสักครู่
โอ้รอสักครู่ว่า
รอสักครู่ เออ
เสียเพิ่นว่า
เออมื่อนี้แจกแล้วทุกอย่างทุกแนวเลย
ครับ
แจกหลายอย่างนะครับมื้อนี้
ครับผม
เออ ให้ทุกอย่าง ถูกทุกคนถ้าดูคลิปนี้
ครับผม
ถูกทุกคนเหมือน
ครับผมโอ
มื้อนี้ใส่เสียเบอร์สามมานะครับเนาะ
้ครับ เมื่อเนี่ย
เบอร์สามนะ
เออเรียบร้อย
เอาแปดสองอยู่ข้างล่างเลยครับหนึ่งเก้าแปดสองเอาเบิ่งได้พี่น้องอ่าหนึ่งเก้าแปดสองทะเบียนพี่น้อง
เนี่ย หนึ่งหนึ่งเก้าอีหลี
ครับผม อ่า อยู่ข้างล่างเลยเสียเสีย
ได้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 ถูกแน่นอนไปไปบัดมืดก่อนเนาะ
เออ
ครับครับผม
ครับผม
ไปไปพบต้นเงินก่อน
ครับผมครับผม
เมืองบรรยากาศเป็นน้ำกันน้ำน้ำ
ครับครับไปเบิ่งบรรยากาศอยู่แล้วอ่าอยู่วัด
แล้วก็มีโรงทานหลายอย่างนะครับเนาะ
กด กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้บ่พลาดช็อตเด็ดแน่นอนครับเมื่อนี้เสี่ยจวนเพิ่นให้แท้ครับ
แม่นครับผม ครับผม
ให้ให้ให้
ผม
<laughs> รอ
ครับ
ว่า
ติดตามไปน้ำกันนะครับเนาะ
ครับผม
ว่าให้ก็คือให้เลย
ครับเตรียมปากกาไปรถ
ครับผม แต่ประกาศจดด่วน
ครับเตรียมปากกาแล้วก็ไปยุบแผงลอตเตอรี่ไปเลยครับ
ครับผม
เออล่อเลยล่อเลย
เพราะว่า รอเลยนะครับรอเลยกันถ้าฮอดเวลานั้นแล้วมันสิหาบ่ทัน
รอเลยนะครับเนาะ แม่นครับผม
ครับผม
จัดให้
อ่า
สายแย่ไข่มดแดง
สายแง่ไข่มดแดง
สายแง่ไข่มดแดงนะครับสายวิ่งสายแรงนี่วัดมือเนี่ย
<laughs> นี่เบิดนะ
นี่
ครับ มึงนึงกับจัดให้เก่งๆได้สี่สองตัวเดียวโคโลเลย
เอ อ
ครับผมเอาเต็มเต็ม งวดงวดที่ผ่านมากับห้าแปดครับครับเสี่ยจวนก็จัดให้เต็มเต็มเลยครับ
แม่นครับ ครับ
ห้าแปดสี่สองไม่ได้กลับเลยนะ
ครับครับผม แต่บุญวาสนาของใครของมัน
สองสองแปดสี่
ได้ว่าทุกคน
ครับผม
แม่นแม่น ตัวใดก็ต้องให้คือกัน
ครับ
ให้คือกันเหมือน
ให้คือกันเบิด
เออเพื่อเพื่อรอชมอยู่กับบ่ผิดหวังตรง
ครับบ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง ครับ
เออผมก็เอาเอาเอาปากก่อน
ครับเอาปลาคอนอ้าวครับเสี่ยจวนเพิ่นก็เอาปลาคอน
เออ
เมื่องวดดีเพิ่นอดคักอีดีเด้
เออ
เพิ่นเป็นห่วง เอฟ ซี ย่านหาซื้อบ่ได้
ยันหาซื้อบ่ได้
เออเพราะว่า ก่อนก่อนเสี่ยจวนสิปล่อยมันก็บอกว่าไปนั่งรออยู่แผงลอตเตอรี่เลย
อืม
งวดที่ผ่านมาว่าเพิ่นเราว่าสามกับสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์มาอีดีครับ
เปอร์เซ็นต์นะครับ
มาอีดีครับแต่มาจับคู่ให้สี่สองเข้าเต็มเต็มเลยครับงวดเมื่อกี้
ครับ
ครับผม นี่นะครับตัวเลขของเสี่ยจวน เอฟ ซี สายวิ่งสายแลนครับท่านใดที่รอก้อยครับเตรียมรอไว้ครับเสร็จงานเสี่ยจวนเพิ่นจะจัดให้ครับ นี่นะครับถึงเพิ่นสีหางสีมีครับเพิ่นก็ยังมีน้ำใจมาแบ่งปัน
แม่นครับ
แบ่งปันมาหนึ่งสองปีนี่ครับแต่เสี่ยจวนเพิ่นแบ่งไปให้ปันให้ เอฟ ซี นี่
ครับ
ครับผม
เพื่อนติดตามบ่ผิดหวัง
ครับ
ผู้ใดติดติดตามน้องเบสก็มาแล้วนั่งรับผู้สวยงามครับผม
เออเรียนว่าพี่ว่าบ่อยเออเพิ่นฟังนะ
โอ้ยมายางพันหนากำฟังอาจากบาทด้วยเนี่ย
เออจะสวยแท้นะมื้อนี้
ครับเบอร์ยังคะนี่ โอ้ ครับความสามารถส่วนตัวเป็นยังครับ
ก็สมัครส่วนตัวมาเสริมสวย
ก็เสริมสวยโอ้ครับผู้ใดบ่รอแต่น้องเบสก็เฮ็ดให้รอได้ผู้ใดเฮ็ดบ่สวยน้องเบสเฮ็ดให้สวยได้ครับผม
บิวตี้เนาะ
ครับ
น้องเบสบิวตี้นะครับ
ที่ร้านของเจ้าของ
ที่ร้านของเจ้าของ
อยู่ร้านอยู่รอน
โอ้ยที่หลามาเป็นตาหักแต่ที่นี่
สาว
งามครับงามงามครับนี่น้องเบสครับ
ครับ เรื่องบรรยากาศ
รออีกเนาะรออีกสักครู่
รอสักครู่นะครับ
หน่อยนะครับเด้อ
เออรออีกเออ
ครับนั่งล่ำมีจักมานั่งครับไล่งานตัวมาโดนมาเนี่ย
มาดู
เออเบิ่งผมขัดรายการไปก่อนก็ได้
ครับ
เออ
เบิ่งไปเอกเกาหลีไปก่อน
เออ
ครับผม
เกาหลีคือเกาหลัง เกาเหลาให้เกาเหลา วันนี้ถูกแน่นอน
ถูกแน่นอนนะครับ
ครับมืองวดนี้ครับเสี่ยจวนมันกบาดเถือกแน่นอน
เออ
ครับ ตามที่จริงอ่า เพิ่นก็อยากปล่อยให้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็คิดน้ำ เอฟ ซี ยันไปซื้อไปหาบ่ได้
แม่น
ปล่อยตั้งหัวปี
แม่นครับ
ฝันฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันแล้วฝันดีพร้อม
เตรียมเตรียมแล่นเลยบัดนี้
พูดไทยก็แจ้ง
คือฝันโพดฝัน
เออฝันปวดฝันกดเว้ยอีกแล้วครับฝัน
ฝันคู่มือ
เออฝันคู่มือ ฝันดูฝันกินนอนนอนเอาเลย
เด็กนอนเอาเลย
เลขนอนเอา
เลขนอนเอา
สายเงียไข่มดแดง
ครับ
ครับ
เออโปรดติดตามรอไปอีกหน่อย
ครับ
คิดว่า ล่างเป็นล่างบนเป็นบนงวด
จัดไป
ครับ
เออล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับงวดนี้เต็มเต็มนะครับ
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ครับผม
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
รอติดตามไปน้ำกันนะครับเนาะ
ครับรอติดตามไปน้ำกันครับ
ครับ
ให้ยังละหางหลดเนาะ
ยางละหางไปเลย
แต่รอมาสิบสี่หมื่นยังรอได้
แม่นครับผม
อ่า ภาษาอีกว่ากี่ชั่วโมงครับก็ได้พ่อเสียงสดๆจากเสี่ยจวนแล้วอ่า
<laughs> แม่นครับผม
มื้อนี้ครับหลังจากเสร็จงานทางวัดทางว่าเดี๋ยวเสี่ยจวนเพิ่นสิเอิ้นเอง
เออ ครับเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์นะครับเนาะ
ครับ เออบ่มีกระซิบว่าให้ผู้นั้นตัวนั้นผู้นี้ตัวนี้บ่มีครับ
ครับผม
เออให้พร้อมกันให้พร้อม
ครับเสี่ยจวนให้พร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลกสิได้
ครับ
บ่มีพิเศษเนาะค่ะ
รับรู้ ครับผม
บ่มีบ่มี
รอบเดียวจบนะคะ
ครับรวดเดียวจบบ่มีว่าโค้งสุดท้ายเด้ครับเออครับส่วนคือโค้งเดียวคือจบเลย
รอบเดียวจบ <laughs> ครับผม
บ่มีสั่งพิเศษคือก๋วยเตี๋ยวดิ
ครับโอ
สวัสดีครับ
้ยครับ
<laughs> ครับ
คุณแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกันแล้วกัน
ได้แน่นอนได้แน่นอนอดใจรอสักครู่
รอติดตามไปนำกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
ครับผม